สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอย เรามีเจ้าตัว Big Bike นะครับผม อาร์ ซี Big Bike Flying นะครับผม หรือมอเตอร์ไซค์บังคับบินได้นั่นเอง นี่ ตัวนี้นะก็จะเป็นแบต LiPo มาพร้อมกับรีโมท สองจุดสี่ กิกนะครับ จะเล่นกี่คันก็ได้ครับคลื่นไม่ซ้ำเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนอกจากจะบินได้แล้วยังวิ่งบนบกได้ด้วยนะ เป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนี่ นี่โชว์เลยเราสามารถบังคับได้ง่ายมากครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เป็นมือใหม่นะครับ กลัวว่าเอ๊ะไม่เคยบินโดรนหรือเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์มาก่อนนะครับ ผมบอกเลยนะ พอมาบินบิ๊กไบค์นะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าน้ำหนักจุดศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างทำดีมาก แล้วเวลาตกกับพื้นนะก็วิ่งกับพื้นไปเลย โอ้โห อะไรจะ perfect ขนาดนี้ครับ เด็กเล่นได้ เด็กทุกคนบอกเลย ถ้าอายุสักประมาณสักสี่ขวบขึ้นครับบินได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเขามีระบบ gyro ด้วยนะครับ ระบบ gyro เนี่ยหกแกนเลยนะ อยู่ภายใน gyro คืออะไร gyro ก็คือเป็นตัวเหมือนคล้ายๆชิปคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าเกิดตัวบิ๊กไบค์เนี่ยเขาบินเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับเขาก็จะจูน balance ของเขาเองนะครับ นี่เล่นกับพื้นทั่วไปก็ได้เป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กทั่วๆไปที่วิ่งไปวิ่งมาสนุกสนานกับลูกๆได้ครับ แล้วก็อยู่ๆก็เซอร์ไพรส์เขาเลยนี่บินขึ้นไปเลย โอ้โห เท่มากครับ ผมบอกเลยนะ เด็กๆชื่นชอบมาก ยิ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นแค่ในบ้านนะ เราไปเล่นข้างนอกบ้านนะ โอ้โห มีแต่คนมองอ่ะว่าคงจะงงอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันมอเตอร์ไซค์หรือมันเครื่องบินหรือมันเฮลิคอปเตอร์หรือมันเป็นโดรนกันแน่เนี่ย งงเลยนะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับรีโมท สองจุดสี่ กิก ซึ่งเหมือนที่ผมบอกเปลี่ยนเกียร์ได้ไม่พอบังคับได้ไกลด้วย เพราะจริงๆเนี่ยมันพื้นฐานของตัววงจรภายในมันคือโดรนนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆนะโดรนนั่นเอง แต่ว่ามาใส่เป็น body มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เพิ่ม option ที่สามารถวิ่งบนพื้นได้นะครับ ตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับ เรื่องของการบังคับนะครับ ค่อนข้างจะบังคับง่าย แล้วก็บังคับได้ไกลด้วย สู้ลมได้ดีนะ มีสอง speed นะ เวลาเราบินในบ้าน เราก็กดเป็น speed ธรรมดา เป็นเกียร์ low ธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดลมแรงเมื่อไหร่ เราไปบินนอกบ้านที่ลมแรงๆเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ใส่ไปเลยเป็นเกียร์ high นะฮะ มอเตอร์ก็จะแรงขึ้นอีกสองเท่านะครับ ซึ่งก็โอ้โหทำมาครอบคลุมมาก เห็นกล่องเล็กอย่างนี้นะครับผม ลำเล็กอย่างนี้ คันเล็กแบบนี้นะ แต่ option เข้ามามีมากมายเลยนะ โอเค หากเพื่อนๆชื่นชอบนะ ก็สั่งได้เลยกับร้านตุ้ยแมดทอยครับผม คิดถึงของเล่นคิดถึงตุ้ยแมดทอย ขอบคุณมากครับ